คงไม่ใช่คำพูดที่เกินเลยนะครับคำพูดที่ว่าสินค้าสากกระเบือยันเรือดำน้ำตอนนี้กำลังดาหน้าถล่มเข้ามาในประเทศไทยนะครับที่เป็นสินค้าจากประเทศจีน ไม่เชื่อก็ลองไปค้นคำว่าสากในแพลตฟอร์ม ecommerce ชื่อดังดูนะครับเราจะเห็นได้ว่าสินค้าประเภทนี้ที่ดูเหมือนเป็นของคนไทยนะครับในจีนก็มีขายนะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆหลัก10 บาทเพียงเท่านั้นทั้งครกทั้งสากเนี่ยซื้อได้ในราคาไม่เกิน30 บาทด้วยการส่งฟรีจากประเทศจีน เรื่องนี้ก็ต้องมีการมอง2มุมนะครับหนึ่งก็คือมันเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคเพราะว่าผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าราคาถูกมากๆนะครับในตอนนี้สินค้าราคา1 บาทที่พวกเขาสามารถขายกันได้นะครับจากประเทศจีนก็มีเยอะแยะมากๆนะครับเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของเหล่าผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะ SME ต่างๆที่ตอนนี้กำลังเจ๊งกันระนาวนะครับจากการดาหน้าเข้ามาถล่มของสินค้าจีนเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากด.ดล Blogนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่มายกตัวอย่าง case study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะครับที่กำลังร้อนแรงมากๆในประเทศไทยเองนะครับมีหลายสื่อที่กำลังนำเสนอเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการดาหน้าเข้ามาถล่มของสินค้าจากประเทศจีนนะครับ ที่เรียกได้ว่าทำลายตลาดในประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม SME ต่างๆผู้ประกอบการรายเล็กๆนะครับหรือแม้กระทั่งประเด็นดราม่าเรื่องของกางเกงช้างนะครับที่ถูกผลิตจากประเทศจีนแล้วก็ส่งเข้ามาขายในประเทศไทยในราคาที่ถูกมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่สามารถแก้ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการวางกลยุทธ์ที่มีการประสานกันระหว่างองค์กรธุรกิจและหน่วยงานรัฐของทางฝั่งประเทศจีนเองนะครับมันเป็นแผนการที่ค่อนข้างที่จะทำคล้ายๆกันในทุกๆประเทศนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยที่เกิดปัญหาเหล่านี้นะครับสินค้าดาน่าถล่มเข้ามาเนี่ยอเมริกาก็เคยโดนมาก่อนแล้วนะครับหรือประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งหลายทั้งแหล่ในแถบโซนอาเซียนเองนะครับที่มีพื้นที่ที่ใกล้ๆกับประเทศจีนนะครับอย่างในลาวในเวียดนามในอินโดนีเซียนะครับก็โดนกันหมดนะครับบางรัฐบาลเนี่ยอาจจะตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้ก็หาวิธีที่จะแก้ไขนะครับเช่นในประเทศอินโดนีเซียเองมีการดาหน้าเข้ามาถล่มพวกเขาก็พยายามสร้างแพลตฟอร์มพยายามสนับสนุนแพลตฟอร์มที่เป็น local นะครับเพื่อมาสู้กับแพลตฟอร์มจากประเทศจีนหรือถึงขั้นแบนในบางครั้งเลยนะครับอย่างที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับที่มีการแบน TikTok Shop ไปหรือแม้กระทั่งประเทศอเมริกาเองนะครับพวกเขาก็เคยโดนมาก่อนนะครับแต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทางหน่วยงานรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกาเองเริ่มมาตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องการบุกเข้ามาของประเทศจีนก็คงต้องยกความดีความชอบให้กับประธานาธิบดีอย่าง Donald Trump นะครับเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ Donald Trump ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยสงคราม trade war ก็ร้อนแรงขึ้นมาทันทีนะครับ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ผมเคยอ่านนะครับแล้วก็เคยเล่าไปหลายครั้งแล้วนะครับหนังสือ Stealth War: How China Took Over While America Elite Slept หนังสือเล่มนี้เองเนี่ยค่อนข้างฉายภาพที่ชัดเจนมากๆนะครับเกี่ยวกับวิธีการกลยุทธ์ต่างๆนะครับของทางฝั่งรัฐบาลจีนโดยเฉพาะจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองนะครับที่ใช้อิทธิพลนะครับเข้ามาจูงจมูกเลยด้วยซ้ำนะครับทางฝั่งของเหล่านักการเมืองอเมริกันนะครับแม้อเมริกาเองเนี่ยจะดูเหมือนประเทศที่มีเสรีภาพสูงนะครับแล้วก็มีระบอบประชาธิปไตยที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะครับแต่ว่าด้วยจุดอ่อนของมันนะครับนักการเมืองสวสสต่างๆเนี่ยพวกเขาก็ต้องใช้เงินในการลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับเพื่อเข้าไปสู่อำนาจเมื่อพวกเขามีอำนาจนะครับพวกเขาก็มีอำนาจในการตัดสินใจสิ่งต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการค้าต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่ จีนสามารถบุกเข้าไปโอ้โหด้านหน้าถล่มสินค้าเข้าไปในอเมริกาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแทบจะเหมือนชื่อหนังสือเลยนะครับชนชั้นนำของอเมริกันเนี่ยต่างหลับไหลกันอยู่นะครับแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำกำลังโดนถล่มอย่างหนักมากๆแล้วก็ไปสอดรับกับแผนการของประเทศจีนก่อนที่จะมาถูกกระตุกโดยประธานาธิบดีอย่าง Donald Trump นะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้ชมเชยเขาในเรื่องอื่นๆนะครับแต่ว่าถ้ามองถึงเรื่องนโยบายบางอย่างเช่น America First จะเห็นได้ชัดเจนว่าเขาทำเพื่อชาติของเขาอย่างแท้จริงนะครับก็ต้องบอกว่าการแทรกซึมเข้าไปมีอิทธิพลในสหรัฐอเมริกามันมีมาเนิ่นนานแล้วนะครับความเป็นพันธมิตรกันระหว่างชนชั้นสูงของอเมริกากับพรรคคอมมิวนิสต์จีนแม้ว่าจีนเองเนี่ยจะมองว่าเหมือนกับทำสงครามกับโลกตะวันตกก็ตามนะครับแต่มันมีความสัมพันธ์ที่มีความสลับซับซ้อนมากๆนะครับและทรัมป์เองนะครับก็เป็นคนที่ทำให้ประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยต้องตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับมีคนหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือมิชแมคคอนเนลนะครับผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นศัตรูต่อ Donald Trump อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการกีดกันทางการค้าของทรัมป์กับจีนครอบครัวของแมคคอนเนลเองเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในจีนคนหนึ่งนะครับ ในปี 1993 แมคคอนเนลเนี่ยแต่งงานกับอีลีนชาวนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการด้านแรงงานของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะครับเจมส์ชาวซึ่งเป็นพ่อของเอลินชาวเนี่ยเป็นทายาทตระกูลขนส่งที่มีอำนาจนะครับได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้ร่วมกับเจียงเจ๋อหมิงเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนตั้งแต่ปี 1989 จนถึงปี 2002 นะครับตัวเจมส์เชาเองเนี่ยย้ายครอบครัวของเขาไปที่ไต้หวันนะครับจากนั้นก็ไปยังสหรัฐอเมริกาเจมส์เชาเนี่ยเปิดบริษัทที่มีชื่อว่า Foremost Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทด้านขนส่งที่ทำการค้าและดูแลเรื่องการเงินนะครับเขาและเจียงเจ๋อหมิงเพื่อนเก่าของเขาติดต่อกันนะครับเมื่อเจียงกลายเป็นนายกเทศมนตรีของเซี่ยงไฮ้มีรายงานว่า ตัวเจมส์เชาเองเนี่ยได้สั่งซื้อเรือ2ลำเพื่อสร้างที่อู่ต่อเรือของรัฐที่นั่นนะครับความสัมพันธ์ธุรกิจของครอบครัวเชาและปักกิ่งเนี่ยมีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเขาเองเนี่ยได้เริ่มเช่าเหมาลำเรือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในแผ่นดินจีนเช่นคอสโก้และซีโนทรานนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอย่างมากนะครับสมาชิกในครอบครัวของเอลินเชารวมถึงเจมส์พ่อของเธอและแองเจล่าน้องสาวของเธอนะครับซึ่งสุดท้ายกลายมาเป็น CEO ของบริษัท Foremost Group นะครับได้บริจาคเงินอย่างน้อย1ล้านดอลลาร์ให้กับแคมเปญของแมคคอนเนลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและมีบทความที่เปิดเผยโดย The New York Times นะครับที่มีการรายงานเมื่อวันที่2มิถุนายนปี 2019 นะครับบทความนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นว่าตระกูลเชาเนี่ยได้รับประโยชน์จากธุรกิจกับจีนอย่างไรนะครับซึ่งตามรายงานการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินของวุฒิสภาในปี 2008 ของแมคคอนเนลเขาและภรรยาได้รับเงินมูลค่าระหว่าง 5 ล้านถึง 25 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งทางโฆษกของแมคคอนเนลบอกกับสื่อมวลชนว่ามันเป็นมาจากมรดกของมารดาผู้ล่วงลับของชาวนะครับโอ้โหมันเป็นเรื่องที่คล้ายกับเหล่านักการเมืองไทยมากๆนะครับที่ส่วนใหญ่ล้วนจะร่ำรวยมาจากมรดกแทบจะทั้งสิ้นนะครับมันกลายเป็นว่าทำให้เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าความสัมพันธ์ทางการเงินกับรัฐบาลที่เป็นคู่แข่งทางยุทธศาสตร์เนี่ยมันทำให้เกิดคำถามว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อชาวหรือไม่นะครับเมื่อเธอเนี่ยใช้วิจารณญาณหรือว่าให้คำแนะนำเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของชาติที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนเอลินเชาและแมคคอนเนลเนี่ยแต่งงานกันในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1993 นะครับและในเดือนธันวาคมปีเดียวกันนั้นทั้งคู่ได้ไปพบกับเจียงเจ๋อหมิงในกรุงปักกิ่งโดยมีเจมส์เชาซึ่งเป็นพ่อของเอลินเชาเนี่ยร่วมอยู่ด้วยนะครับนั่นทำให้พ่อตาของมิชแมคคอนเนลเนี่ยเป็นคนที่ทำเงินนับล้านนะครับและสร้างรายได้หลายล้านจากความสัมพันธ์ของเขากับเลขาธิการใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในขณะเดียวกันนะครับในปี 2016 เพียงไม่กี่วันหลังจากที่ Donald Trump เองเนี่ยได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศจีนได้ประกาศ ให้แองเจล่าเชานะครับน้องสะใภ้ของแมคคอนเนลเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการที่ไม่ใช่ผู้บริหารของธนาคารนะครับซึ่งเป็นการแต่งตั้งครั้งสำคัญครั้งที่2ของเธอในประเทศจีนนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเธอดำรงตำแหน่งร่วมกับพ่อของเธอในคณะกรรมการของ CSSC Holdings ซึ่ง CSSC เนี่ยย่อมาจาก China State Shipbuilding Corporation นะครับซึ่งเป็นผู้รับเหมาด้านป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนมันเป็นเรื่องน่าตกใจมากๆนะครับที่พี่สะใภ้ของผู้นำวุฒิสภา ได้ไปพบกับผู้นำองค์กรที่เป็นปฏิปักษ์ทางธุรกิจอันดับหนึ่งของอเมริกาและแถมยังไปนั่งอยู่ในคณะกรรมการธนาคารแห่งชาติอีกด้วยนะครับซึ่งมันดูเหมือนกับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองเนี่ยสามารถดำเนินการที่มีอิทธิพลแทบจะเข้าไปใจกลางการบริหารโดยเฉพาะในยุคของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะครับและแน่นอนว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ฝั่งของพรรครีพับลิกันเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าในฝั่งของพรรคเดโมแครตเองฮันเตอร์ไบเดนนะครับลูกชายของประธานาธิบดีโจไบเดนคนปัจจุบันนี่แหละครับเคยร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศจีนเพื่อสร้างกองทุนการลงทุนมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์ ฮันเตอร์ไบเดนบินไปกับพ่อของเขานะครับด้วยเครื่องบิน Air Force Two ไปยังประเทศจีนในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยโจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีนะครับกำลังประชุมกับผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งหลังจากนั้น10วันหลังจากที่มีการเดินทางไปปักกิ่งนะครับมีดีลสำหรับกองทุน 1,000 ล้านดอลลาร์ที่สนับสนุนโดยรัฐบาลจีนมีข้อมูลจากสื่อจากนิวยอร์กนะครับมีการเขียนบทความรายงานว่าข้อตกลงนี้เนี่ยได้รับการลงนามก่อนการเดินทางด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ใบอนุญาตการประกอบธุรกิจในจีนเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากนั้นเพียงไม่นาน เรียกได้ว่าทั้งข้อตกลงดีลต่างๆทั้งผู้เล่นที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับจังหวะเวลาจำนวนเงินมันมีเรื่องของอิทธิพลของจีนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับบทความใน New York Post เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมปี 2019 เนี่ยได้เขียนถึงเรื่องนี้นะครับว่ามันเป็นข้อตกลงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับรัฐบาลของหนึ่งในคู่แข่งที่ดุเดือดที่สุดของอเมริกากำลังทำธุรกิจกับลูกชายของผู้มีอำนาจตัดสินใจที่มีอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งของอเมริกานี่พูดถึงเพียงแค่อำนาจในทางการเมืองเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องราวนะครับทั้งเรื่องของเหล่านักลงทุนชื่อดังทั้งเรื่องของบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับจีนก็พยายามเข้าไปมีอิทธิพลเหนือกลุ่มในทุกๆกลุ่มเหล่านี้นะครับเพื่อให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างคล่องตัวนะครับตัวอย่างเช่นใน Amazon เองก็ตามนะครับเราเห็นได้ว่ามีสินค้าจีนแห่เข้าไปมากมายนะครับแล้วก็มันคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือไปทำร้ายธุรกิจรายย่อยของคนอเมริกาเองนะครับมันมีเคสที่เกิดขึ้นของ AJ Khubani นะครับที่เขาเองเนี่ยมีการขายสินค้าใน Amazon นะครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขามองเห็นว่าทำไมมันมีสินค้าปลอมที่เลียนแบบสินค้าของเขานะครับเข้ามาขายในแพลตฟอร์ม Amazon โดยใช้ทั้งเครื่องหมายการค้าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกจดสิทธิบัตรในอเมริกาแล้วนะครับแถมยังใช้รูปถ่ายวิดีโอทุกอย่างของผลิตภัณฑ์ของเขาและที่สำคัญขายในราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อเขาแจ้งไปทาง Amazon เนี่ยกลับได้รับคำตอบว่าทาง Amazon ไม่มีวิธีการตรวจสอบนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ผิดกฎหมายและต้องทำการค้นหาผู้ขายสินค้าเลียนแบบด้วยตัวเอง ทีมงานของโคบานี่เองเนี่ยก็โกรธเอามากๆนะครับจึงได้ขอรายชื่อและข้อมูลในการติดต่อของผู้ขายจากจีนที่ลงขายสินค้าลอกเลียนแบบเหล่านี้นะครับเพื่อจะตามไปเล่นงาน แต่ว่าทาง Amazon ตอบกลับมาว่ามันขัดต่อนโยบายของพวกเขานะครับไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ได้จะเห็นได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่เราคุ้นมากๆนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ดำเนินในประเทศไทยเพียงเท่านั้นนะครับพวกเขาใช้วิธีการเดียวกันนะครับในทุกๆประเทศนะครับอยู่ที่ว่าหน่วยงานรัฐหรือว่าเหล่าผู้มีอิทธิพลทางด้านการเมืองเนี่ยจะเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เมื่อไหร่นะครับเพราะว่าหากปล่อยให้มันยืดเยื้อไปเนี่ยโอ้โหดูเหมือนมันจะสร้างผลเสียมากกว่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประเทศเรานะครับแม้แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าในราคาถูก แต่มันก็แทบจะไม่สามารถเก็บภาษีจากพ่อค้าแม่ค้าชาวจีนเหล่านี้ได้เลยนะครับแล้วก็มันมีการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมมากๆนะครับกับพ่อค้าแม่ค้าชาวไทย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการนะครับเห็นนักการเมืองที่เห็นแก่ประโยชน์ของชาติจริงๆนะครับแล้วก็มองเหมือนกับที่ Donald Trump เคยทำนะครับแม้นโยบายหลายๆอย่างของเขาจะดูเหมือนบ้ามากๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนการแบ่งแยกคนในประเทศด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในบางส่วนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำเพื่อประโยชน์ของชาตินะครับเช่นนโยบาย America First ซึ่งเราคงต้องรอนะครับว่าจะเห็นนักการเมืองที่มอง Thailand First เมื่อไหร่นะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาที่ยากเกินเยียวยาไปแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของสินค้าจีนที่กำลังถล่มประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ